อืมตัวใหญ่เลยครับ
อู้ อู้อู้ปลาตองครับเรียบร้อยอีกแล้วครับโอ้ยใส่นี่ครับ โอ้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 
เออ
หลังหอมานี่ มาบ่ไก่ครับ ครับผม สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับกับผมกบหากินสไตล์ Channel ครับวันนี้ อ่าออกหมายครับ ยกยอคลองหลังหอนะครับผม หลังหอพักครับ หอพัก วันนี้ก็มาข้างหลังครับบรรยากาศสีมาส่องปลานะครับ ตอนนี้ก็ได้ไปสามสี่ตัวนะครับ ติดตามชมมันครับผม ว่าสิงานบ่ ตอนนี้เราได้สามสี่ตัวนะครับ ใส่ทอดครับ ตามชมมันครับ ร้านยก ฟดแห้งดีว่ะ
เบิ้งครับโอ้หมานอยู่ครับ โอ้ปลาตะเพียนมือนี่เรียบร้อยเลยนะ
ใส่ไงด้วยนี่
โอ้
โอ้ย
โอ้รู้ใจ
อาจจะไม่ได้เดียกเอ้ย
เออ
มันลงมามีโอ้ยย้อนเลย
เอาละ อืม
มาแล้วมาแล้ว มาเลยครับ ใส่ทอด ทอดครับ ใส่ทอดไปก่อน
อืม
ใส่ปลาครับ ปลาทอด ปลาแห้งมันตาย แห้งแล้วมันหลุด
อืมอุ้ยกับหลุด ติดฟังหนอฟังใน
ตลอดปะ
มันค่าอะไรมันเด้ ขี้อันข้างหลังมัน
ฮะ เรียบร้อยครับตัวใหญ่
อืม ตัวใหญ่อีกแล้วครับ
อย่าหลุดเด้อ ไงครับ อ่ะ พอหลุด ใส่ปลาใส่ปลา เออ
เอาถุงอ่านเจ้าไปใส่
อยู่เสาโคตรเลย ไฟ
เนี่ยตัวมันรู้กับสีซ้ำนี่แล้วเนาะ
ไงกูหนีอยู่
ใหญ่กว่านี้บ่
อันนี้เราจะไปเอา
ยกขาว่า เจ้าได้อยู่
ปลาครับ ตั้งเลยปลาโอ้ย
มีกำลังใจแล้ว
กำลังใจแล้วท่าน เก็บปลาครับเก็บปลากัน คือคือคือ อ่าใส่สวยครับ นี่ครับผลงาน มานะครับ อ่า ครับ คือว่าโอเคอยู่ครับผม ไปครับมือไม้ยกครับ งาม เปิดนี้ เต็มเต็มต่อครับ ล่างกับปล่อยสนไปน้ำเออ อู้ อู้อู้ปลาตองครับปลาตอง อ่าหมานเถอะวะ ใกล้ไม่ใกล้ อ่าปลาตองครับพี่น้อง <laughs> คือตัวละคือตัวละโอ้ยคือครับแต่ปลาตองเสือครับ <laughs> หาแล้วยามเราตอนนี้ ยามแล้ว ยามแล้วแถวนี้แล้วน้ำมันลึก เอ้าเทปลาถิ่มเสย เออ เอาเอา ปลาซิสมาแล้วสิ เรียบร้อยอีกแล้วเรียบร้อยอีกแล้วครับโอ้ยใส่นี่ครับ โอ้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 ตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นครับตื่นเต้น ใส่นี่ครับพี่น้อง วัด เออมึงใส่ปลาครับ อ่ะ
ปลายังขึ้นนั่นโอ้ยเห็นหลังเลย
เออปลาตอง นี่ครับใส่ปลาเพิ่นเลยปลาสองตัวคือครับ พ่อเมียได้แล้วครับ อ่าโผดผู้ ปลาครับ งานครับ พอได้กิน
จะลงจะลง
แค่น่ะ
เราก็ต่อคือ
เหมือนนี้มีเฮ
เออ
ปลาตะเพียนครับปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
อันนี้ตักมา
โอ้
ส่วนนี้ข้างใน ส่วนนี้ข้างใน เออ เพียนใส่ตะเพียน
โอ้
สวย
แน่มันอยู่เป็นฝูงไว้อยู่ตัวเดียว
ต้องเทียนกับมาเป็นฝูง เออ
โอ้หนักขึ้นเลย
ยังไงดิ ไอ้พอจะสอบ ที่เงียบแต่ว่าแม่หมดเอ้ยพี่น้องจอบลอย ครับพี่ หมุนมาพี่ จอบลอยครับได้ปลาสิ โอ้ยเดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ย รุดแน่นอนอยู่ ออกมาพอดีเลย เออ คือนะครับ โต ใส่กำลังถอด ไปครับ เหลืออยู่สี่หาต้นอยู่อ้าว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  รุดป่ะนั่นถ้าบ่รุดเอา รุดป่ะ
แล้วก็ลูกเรียนแน่นอนดิ
อืม อ๋อครับ เออมาครับสอง สวยงามโอ้ยเหลือมันแล้วเว้ยคือคือคือ <laughs> ไอ้บัลลังก์ยกผู้เดียวเด้อ บัลลังก์ยกผู้เดียว คืออยู่ สองตัวครับ ใส่งามๆ
เพราะไม่
แป๊บแป๊บ เกาะกล่องนะครับ เออ เด็กงานกลับไปเอากระสังนะครับนี่ เนี่ยนี่ กลับไปเอากระสังนะครับ ได้อีกแล้วพี่น้อง
หัวหัวมัน
ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว หัวรุดลงป่ะ เอาดึง ดึงออก ร้อยยกเว้ย เออได้ครับเมืองยกผู้เดียวเต็มอันนี้แล้วครับ โอ้ยขาดโคตร ยกผู้เดียวเด้อปะนังอ่ะ
เออทำมันได้ยกอยู่
ว้าพี่น้อง ผลงานครับ ผลงานครับไป ใส่งามๆนี่นะครับ ใส่สวยๆ ถือว่าโอเคนะครับผมยกหลังหอมานี่ มาบ่ไก่ครับ กับมึงอีกจักช็อตสองช็อตนะครับก็สิปิดคลิปนะครับผม เอาอีกแล้วครับ เอ้ยบ่ได้ตั้งกล้องให้ อีกแล้วหมานหมาน หมอนี่หมานละครับต้นยก
กุ้งก็มีว่าแม่นบ่ นี่ไหมนั่นๆนี่น้อยหน่อย ฟังทาง
อ๋อมันลอยเห็นปะ ปลาปลาขอยปลาเข็มปลาเข็ม โอ้มึงเลยครับแบบยกมันลอยยกนะครับ ใส่กำลังถอดครับ เก็บปลานะครับผมโอ้ยทุลักทุเลเนี่ย ตากล้อง ตากปลานุ่ม น่าจะเก็บกระสัง ได้เยอะเนาะ ได้เยอะเลย อ่ะครับมันคนหมานครับ ฮึ เอาอีกแล้วมั้งนั่น โอ้ตัวบ่ใหญ่ไปไหนครับแต่ว่าบ่รอดก็ถือว่าเอาครับ อ่าเสร็จขัดใส่ ถ้าบ่รอดก็ คือเอาครับ ย่ามสิย่ามสิว่างกับ โยโยโยปุ๊บเราโตก็ปล่อยมือปล่อยด่างไป สวย โอ้ย นะเป็นตากล้องเลยนะครับ รุ่นมั้งครับ มันคือหมอปะ โอ้ย
ไม่หลุด
ตัวใหญ่ อ้าว
อืมหนามเลย
นอนมาสองครับโอ้ยมุดตมเลย <laughs> จะมุดตมนี้เด้
ข้างหัวว่ะ
เอาแล้วเอาหัวละ
หนักเลย
เอาออกมา
เอาเนี่ยออกก่อน
เอาเขาก็ตัวเลยตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว วางก่อน
ยกแต่ปลาตาบอดครับเห็นไหมครับ ตาขาว <laughs> ปลาตาบอดครับ เอาตัวไหมเอาตัวไหม ไปไปตัวไหมครับ จัดครับจัด โอ้ยรอดรอด ไม่ได้ ส่วนเลย
แน่ๆ
ไหนไม่นี่เลย คลิปเราไปด้วย ครับผมตอนนี้ก็สรุปผลงานครับ เก็บปลาครับ ถือจับขางครับ อ่านี่ครับ ถือปลาโชว์เนี่ย คนยกอ่ะ นี่นะครับ ผลงานเท่ามือนี้ กับหลานชายครับ เอาดีน่าจะถ่ายรูป โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมหากินชามตาย Channel ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ มันๆครับ กลับครับกลับ เดินทางกลับ